สวัสดีค่ะ มินมินนะคะ น้องมันตาคือปิดเทอมแล้ว แล้วตอนนี้ก็อยากจะตัดผมออกไปบ้างนิดหน่อย แต่ว่าก็ไม่ได้ให้ตัดสั้นนะคะ เพราะว่า น้องเรียนรำก็คือยังอยากไว้ผมยาวอยู่ แต่มันหนักหัวเหลือเกินอะ ซัมเมอร์ด้วย ร้อนด้วยอะไรด้วย แล้วก็ที่สำคัญเลยคือตอนสระ ร่วงมาก ตอนหวีก็ร่วง คือเต็มพื้นไปหมดเลย ดูดฝุ่นกันทุกวันเลยค่ะ น้องก็เลยบอกว่าขอตัดผมได้ไหม ตัดแค่นิดหน่อยพอ พอแบบ ให้เบาหัวนิดนึง แล้วก็ ไม่เอาสั้นมาก ถักเปียไม่ได้ อยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย น้องยังอยากไว้ผมยาวอยู่กลัวว่าเดี๋ยวจะ เปิดเทอมแล้วเนี่ย ผมจะยาวไม่ทัน น้องมีเรียนรำ มีทำกิจกรรมที่ต่อคิวไว้มากมายเลย ก็เป็นกังวลเล็กน้อย แต่ แม่มาคุมเองขนาดนี้คือช่างก็จะ ไม่ตัด เกินจริงแน่นอนค่ะ อันนี้ร้านนะคะ เป็นร้านล่าวัยยี่สิบแปด อยู่ในซอย อ่า จรัญสิบสามค่ะ เข้าซอยมานิดเดียวอยู่ซ้ายมือเลย ตรงวินมอเตอร์ไซค์ค่ะ ใกล้ๆกับเซเว่น ซอยจรัญสิบสาม ปากซอยอะค่ะ พี่ที่ร้านก็น่ารักมาก ขอถ่ายรูป ขออัดวิดีโอก็คือ ได้หมดเลย แล้วก็ เกาให้น้อง น่ารัก น้องก็นอนหลับสบาย นานๆเกาทีเนาะ นานๆจะได้มาสระที่ร้านที เพราะว่า ปกติแล้วจะให้สระเอง แล้วก็ เป่าเองไดร์เอง คือให้น้องได้ฝึกทำเองทั้งหมดเลย นานๆทีจะเอาออกมาทำข้างนอก วันนี้ก็คือสบายเลย สบายหัวแน่นอน อันนี้ก็สระเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะ ไป ทำการตัดดูนะคะ ว่าเราจะตัดออกมา ขนาดไหน แต่ย้ำเลยว่าตัดไม่เยอะค่ะ ตัดไม่เยอะจริงๆ สบายสุดๆไปเลย ความจริงน้องมันตาชอบมากนะคะสระผมข้างนอกบ้าน เพราะว่าไม่ต้องเป่าเอง ผมน้องยาวมาก เป่าเองก็คือแบบลำบากจริงๆอ่ะ อันนี้คือช่างตัดไปแล้วนะ ตัดไปข้างหลังไปแล้ว คือถ่ายไม่ทัน เดี๋ยวมาดูค่ะ นี่ดูความยาวที่ตัดออกไปนิดเดียวจริงๆ กลัวน้องเปิดเทอมแล้วยาวไม่ทัน เอาแบบแค่พอสวยคือตอนแรกอ่ะ คือมันกลางกลางหลังแบบกลางเลยหลังไปเลยอ่ะ แบบ เกือบถึงสะโพกแล้ว คือผมน้องยาวมากจริงๆ ปิดเทอมวันแรกถามแล้วนะว่าจะตัดไหมน้องบอกว่าไม่เอาไม่ตัด เดี๋ยวมีกิจกรรม แต่พอไปเรื่อยๆคือร้อนอะร้อนจริงๆ บอกเอาออกนิดนึงได้ไหม น้องบอกว่าได้ค่ะเอาออกนิดนึงก็ได้ โอเคจัดไปให้มันเบาๆนิดเดียว พอกรุบๆพอ แต่พี่ช่างคนนี้คือแบบว่าก่อนหน้านี้เห็นเขาตัดผมคนผมสั้นคือสวย แต่ก็ไม่กล้าให้น้องตัดผมสั้นนะ เคยตัดแล้วที่นึงอ่ะ แต่ว่าไม่เข้ากับหน้าน้อง หรือว่าชินกับการไว้ผมยาวไม่แน่ใจ เพราะว่ามันตาเนี่ยไว้ผมยาวตั้งแต่เด็กเลย ไม่ค่อยตัดผม ไว้ผมยาวแบบถักเปียตลอด ไม่เคยตัดผมสั้นแบบสั้นเต๋อๆเลย มีซัมเมอร์ที่แล้วที่ตัดผมสั้นนะคะ ก็คือรู้สึกแบบไม่โอเคเลย หัวนางฟูๆด้วยแหละ ก็จะประมาณนี้ จะเสร็จแล้ว ตัดตรงนะคะ อันนี้คือตัดตรงแบบตัดตรงๆเลย ไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้ตกแต่งอะไรเลย น้องชอบประมาณนี้พอ เสร็จแล้ว สวยมากเลยค่ะ ไหนขอดูข้างหลังหน่อย อือหือ ตรงเดี่ยวเลย สบายหัวไหมคะ นี่นะคะ